แผ่นดินนี้ฉันมีความสุข แผ่น <laughs> มันเป็นมุกครับผม มันเป็นมุกจริงๆเอางี้ครับ ละครเรื่องข้าบดินเราข้ามไปก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเพลงที่3เลยครับแต่แป๊บนึง เพลงที่3ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่านะครับเพลงนี้ค่อนข้างจะเก่ามากเลยนะครับผมเป็นเพลงถ้าคิดดีๆนะครับเป็นเพลง แรก และเพลงเดียวที่ผมได้ร้องจริงๆจังๆครับ คือดาวน์โหลดซื้อได้ครับผม คิดออกไหมครับว่าเพลงไหน One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you
My darling oh oh my darling you.
Hey yeah yeah ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบมาเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจน้อย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ